สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้พิเศษสุดๆครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับ บุคคลท่านนี้เป็นนักต่อสู้นะครับ เรียกได้ว่าแลกชีวิตทุ่มเท เสียสละ เสี่ยงตายเพื่อปกป้องผืนป่าและสัตว์ป่าไว้ให้กับคนไทยนะครับ แต่แน่นอนว่าท่ามกลางสงครามหรือว่าการต่อสู้นั้น ก็ต้องพบกับอุปสรรคปัญหาและก็มรสุมมากมายในชีวิต เหมือนกับคำกล่าวที่ว่านักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ แต่ว่าบาดแผลเหล่านั้นมรสุมต่างๆ ก็ไม่ได้ทำให้เขา ท้อใจหรือว่าท้อแท้ในการลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาต่อไปนะครับ เขายังคงมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ต่อสู้เพื่อพิทักษ์ผืนป่าที่เขารัก ชนิดที่เรียกว่า ผืนป่าข้าใครอย่าแตะเลยทีเดียว หนุ่มคงกระพัน official นะครับ ก็ต้องขอต้อนรับพี่ชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
สมัยนั้นก็มีเสือนู่นเสือนี่
เหรอ
เรานอนอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็วิ่งกันควบกันยิงกันอะไรกันเนี่ยมันเป็นพื้นที่สีชมพู
ถ้าเราเลือกในทางเกเรเนี่ยโอ้โหไปลึกเลยนะ
ไปเลยไปเลย
พี่นี่ไปลึกเลยนะ
ไปคือ 14-15 ปีเนี่ยก็ถือว่ากำลังกระทงแหละวัยรุ่นกำลังเฟี้ยวกำลังแบบแหมเหมือนไก่กระทงอะไรประมาณนั้นพอสั่งปั๊บเนี่ยต้องไปต้องตายวันนั้น
เฟี้ยว เฟี้ยว
พี่หนุ่มมีปัญหากับผมอย่างเงี้ยใช้คนอื่นยิงผมเนี่ยแต่ว่ามันยิงยังไงล่ะไม่ให้ถึงพี่หนุ่มเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พี่หนุ่มก็ยิงเสร็จแล้วมึงต้องปล้นนะกูทุ่มเทให้มึงขนาดนี้แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยกูเดือดร้อนมามึงไม่ช่วยกูเนี่ยมันถึงมีการยิงกันเองไง
เข้าใจแล้ว พระพิฆเนศที่สวยที่สุดรุ่นหนึ่งของเมืองไทยที่ได้เคยมีการจัดสร้างขึ้นนะครับ รุ่นนี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิผู้ทรงอภิญญาแห่งยุค เมื่อวาระที่ 1 วันที่ 22 มกราคม 2568 และอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือหลวงปู่จือแห่งวัดเขาตะเงาะ เทพเจ้าแห่งสายน้ำดินแดนชัยภูมิ ท่านเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพระเกจิ ผู้มีจริยวัตรที่งดงามนะครับ ท่านปลุกเสกในวาระที่ 2 เมื่อ 2 กุมภาพันธ์ 2568 โดยเหรียญรุ่นนี้มีชื่อที่เป็นมงคลว่า รุ่นประธานพร พระพิฆเนศนั้นถือว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับ เป็นเทพที่ทั้งศาสนาพราหมณ์ฮินดู และชาวพุทธในประเทศไทย ให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก ดังคำกล่าวและเชื่อกันว่า หากอยากจะขอเรื่องความสำเร็จ ขอความรุ่งเรือง ร่ำรวยในชีวิต ต้องขอกับทวยเทพเท่านั้น โดยเฉพาะองค์พระพิฆเนศครับ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจเช่าบูชาพระพิฆเนศที่สวยงามวิจิตรรุ่นนี้ นั่นคือรุ่นประธานพร ท่านผู้ชมก็สามารถสั่งได้นะครับ เรามีแบบสวยๆ ไม่ซ้ำกันมากถึง 51 แบบ ท่านผู้ชมที่บูชาไปก็ต้องลุ้นเนื้อนะครับ ว่าท่านผู้ชมจะได้แบบไหน ซึ่งในแต่ละแบบนั้นก็มีความสวยไม่แตกต่างกันเลยทีเดียว ท่านผู้ชมสามารถเช่าบูชาได้ที่คงกระพันสโตร์หรือ Line แอดบางอ้อ เหรียญรุ่นนี้สวยงามมากจริงๆครับ
พี่ชัยวัฒน์ครับวันนี้เราคุยกันยาวๆพี่จริงๆถ้าเล่าเรื่องเด็กๆน่าจะมีเรื่องราวน่าสนใจเพราะว่าคนเพชรเนี่ยคนไทยรู้อยู่แล้วว่าคนเพชรเนี่ยหัวใจเพชร ลูกผู้ชายตัวจริงนะคนเพชรเนี่ยเขาเรียกว่าจริงใจจริงจัง
นักเลง
อย่า <laughs> นั่นแหละ
คำว่านักเลง
อย่าให้ไม่ชอบนะรักนี่ทำทุกอย่างเงินสักบาทไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าไม่ชอบใจเนี่ยนิดนึงก็ไม่ได้เลยนะ
ใช่ ใช่ ไอ้ที่เขาบอกกันคำว่านักเลงนักเลงอ่ะคือคนมีสัจจะ
ครับ
แล้วก็พูดคำไหนคำนั้น ไม่ว่าจะเป็นตกลงอะไรแบบไหนไว้เนี่ย
ครับ
เขาทำตามคำพูดอันนี้คำว่านักเลงแต่มันต่างกับอันธพาลไง
ครับ ครับ
อันธพาลก็คือไม่รู้
เกเรไปทั่ว
เหนือรู้ใต้ไม่อะไรเกเรไปเรื่อยผิดคำพูดอะไรเงี้ยเขาเรียกอันธพาลเพราะนั้นคนเพชรบุรีก็ใช้คำว่านักเลง
ครับ
ประมาณนั้นผมว่าที่อื่นก็
ครับ
มีนักเลงตัวจริงเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าเพชรบุรีจะมีสัญลักษณ์แบบนั้น
ใช่
คือพูดจริงทำจริงตกลงไว้แบบไหนทำแบบนั้น
ครับ
คือจะไม่ผิดเงื่อนไขจะไม่ผิดคำพูด
ครับแล้วชีวิตของพี่ในวัยเด็กมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจไหมพี่ชัยวัฒน์ก็เกิดเพชรบุรี
ครับ
เรียนที่นี่
ที่บ้านต้องพูดถึงก่อนว่า เตี่ยกับแม่เนี่ยเตี่ยเป็นคนจีน
ครับ
แม่เป็นคนไทยแต่ว่าเป็นลาวโซ่งอยู่ที่ราชบุรีปากท่อเตี่ยก็มาจากเมืองจีนก็มาอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
พออพยพย้ายไปเรื่อยเตี่ยกับแม่นี่ไปหลายเสือผืนมันใบที่เขาว่านั่นนะ
ครับไปไหนบ้างพี่
คนจีน <coughs> โอ้ยสุพรรณ
อ๋อไปสุพรรณ
เพชรบุรีประจวบ
อืม
เพชรบุรี
อืม
อยู่อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็
แกค้าขายอะไรพี่
ไม่ก็ทำอาชีพรับจ้างไปเรื่อย
อ๋อก็คือเจ้านายจ้างไปตรงนู้นก็ไปโอเคโอเคเข้าใจละ
อะไรที่รับจ้างได้ ใช่ใช่ คือสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เตี่ยที่เขาไม่เคยหยุดอะไรเลย
ครับ ครับ
สมัยนั้นก็เผาถ่านทำก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวทำเต้าหู้ถั่วงอก
ครับ ครับ
เย็บปักถักร้อย
ครับ
ตัดเสื้อสูทเนี่ยเราก็ถามว่าเตี๋ยเรียนไหมว่าไม่เรียนเราก็จำรักจำเราก็มีจักรเครื่องเนี่ยก็เย็บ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 
ครับ
ว่างแกก็มาเย็บผ้าพอนั่นปั๊บว่างแกก็ไปวิ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แกทำทุกอย่างที่ทำได้
ขยันมากครับ
มีลูกทั้งหมด19คนนะ
เฮ้ย พ่อแม่เดียวนะ
จริง เมื่อแม่เดียวนี่แหละ
19 คน
19 คน
โอ้โหพี่น้องพี่
ก็เอาจะได้จินตนาการถูกว่า เลี้ยงลูกยังไง
อืม
คือไปได้ไป
อืม
อยู่ได้อยู่
ครับ
หากินเองผมคนประมาณสัก10ผมจำไม่ได้ว่า10เท่าไหร่ไง ก็ไม่รู้หรอก
มี19 คนพี่นี่คนได้ท้ายว่างั้นเถอะ
ประมาณ14 15
อ๋ออ่ะยังมีน้องอีก
โอ้มีน้องอีก 3-4 คน ไม่มีที่ดินทำกินไม่มีนา
ครับ
ก็ไปเก็บข้าวตกเนี่ย
ครับ
ข้าวที่เขาเกี่ยวแล้วมันลุ่งๆเราก็เก็บข้าวตกใส่หาบอะ เมื่อก่อนก็หาปลาไง
ครับ
เดิน5 กิโล7 กิโล
ครับ
ก็ไปตามทุ่งก็หาปลาก็สุ่มถอดเสื้ออยู่นะตอนเมื่อก่อนเนี่ยเสื้อใส่ยังไม่มีนะ ไปเนี่ยกางเกงยางยืดเนี่ยกางเกงฟุตบอลเนี่ย
เสื้อก็ไม่มีเหรอพี่
ไม่มีสมัยนั้นนะถอดเสื้อใช่
เหรอ เออเว้ย
เสื้อตัวเนี่ยแทบจะหายากนะ
ครับครับ
ไปแบบ ถอดเสื้อไปเนี่ยแล้วก็ ตัวเนี่ยก็แดงเผือกไปนู่นอ่ะไปเก็บผักหวานมั่ง ไปเก็บ ผักตบมาต้องมาสับเลี้ยงหมูเตี่ยกับแม่เลี้ยงหมูเรามีหน้าที่เลี้ยงหมู
ครับ ครับ
เช้าเย็นนั่นคือชีวิตจริงๆที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตเราถามว่าเราลำบากไหมไม่ลำบาก ไม่ได้ลำบากเลยกับการที่เราไปทำเนี่ยเรารู้สึกว่า มันคือชีวิตคนน่ะตอนนั้นสถานการณ์นั้นกับวันนี้ถ้ามาเปรียบเทียบกันเนี่ยเราบอกว่าเราคุ้มกับชีวิตเพราะเราได้รู้จักต้นไม้เราได้รู้จักปลาไปโรงเรียนเนี่ยเราอย่างน้อยต้องมีครึ่งชั่วโมงปั่นจักรยานเราก็เห็นสองข้างทางเราก็เห็นธรรมชาติเราเห็นอะไรมันเปลี่ยนแปลงทุกวัน ผักบุ้งผักตบ ผักที่เก็บได้กินได้ของที่กินได้เรารู้จักจากการที่เราชีวิตเราเล็กๆเราก็โตมาแบบนั้นแล้วก็สมัยก่อนย้อนไปเนี่ยตอนนี้ผม60ใช่ไหมย้อนไปที่จำความได้ก็ประมาณสัก50 ปี เพชรบุรีมันจะแบ่งเป็นสีพอเราดูแผนที่ของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยจะมีสีชมพูสีแดง สีเขียวสี เอ๊ะมันคืออะไรพื้นที่สีชมพูสีแดงกับพื้นที่คอมมิวนิสต์
อ๋อครับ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 
เป็นพื้นที่อันตรายพื้นที่ความมั่นคง เขาก็จะจัดเป็นโซน
ครับ
บ้านผมเนี่ยมันเป็นสีชมพู
ครับ
คืออ่อนกว่าสีแดงสีแดงก็เป็นฝั่งแก่งกระจานชายขอบอันนี้เป็นความมั่นคงแต่ว่าตอนที่เราเกิดมาเนี่ยมันเห็นปืนตั้งแต่แรกไง
ตั้งแต่พี่อายุเท่าไหร่วัยรุ่น
เจอมาลืมตามาก็เห็นอยู่แล้วตั้งแต่5 โมงเย็นไปปั๊บเนี่ยก็เลยมีเขาเรียกว่รสทปอาสาสมัครประมาณนั้นก็จะถือปืนเดินรอบหมู่บ้านคุ้มครองหมู่บ้าน
โอ้ครับ
ปืนก็จะเห็นง่าย
ครับ
คนก็จะมีหลายกลุ่มหลายกวนหลายอย่างเงี้ยก็สมัยนั้นก็มีเสือนู่นเสือนี่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ไงมันเป็นเรื่องของการอยู่ของชีวิตของกลุ่ม
โอ้ ครับ
แต่ละคนมันก็เห็นว่า มีปืนมันไม่ใช่เรื่องยากเห็นคนยิงกันไม่ใช่เรื่องยาก
เหรอ
เรานอนอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็วิ่งกันควบกันยิงกันอะไรกันเนี่ยมันเป็นพื้นที่สีชมพู
แล้วแต่ก่อนนะในอดีตเนี่ยเพชรบุรีเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะ
โอ้ซุ้ม
เรื่องซุ้มเนี่ย
โอ้ซุ้มบ้านลาดอย่างนี้
เออนะ
แต่ละซุ้มก็ยังมีเรื่องทะเลาะกันอยู่ ในเพชรบุรีก็ยังมีเรื่องทะเลาะกันอยู่แต่ละซุ้มไม่ว่าจะเป็นท่ายางบ้านลาด
ครับ
บ้านแหลม
ครับ
หนองสลาชะอำอะไรต่างๆก็แต่ละซุ้มก็
แย่งกันใหญ่
ใช่คือสมัยนั้นไม่ใช่แย่งกันรับงานแต่ก็จะเหมือนว่าแบบก็ขัดผลประโยชน์กันเองพอมาถึงตรงนี้ก็จะกลับไปเรื่องของการเมือง
ครับ
เป็นการเลือกตั้ง
ครับ
เป็นหัวคะแนนใคร ทีเนี้ย มันก็จะมา เดิมเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาการเมืองทุกคนก็จะสามัคคีเป็นซุ้มเดียวกัน
ครับ
ถ้ามีการเมืองก็จะแบ่งซุ้มแล้ว นี้ซุ้มของสสนี้
ครับ
ซุ้มนี้ก็เป็นสสนี้นามสกุลนี้อะไรอย่างนี้ก็แบ่งเป็นซุ้ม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 ใครซุ้มมันจะเห็นโครงสร้างแล้วว่าทำไมแต่ละซุ้มมันต้องยิงกันทำไมแต่ละซุ้มต้องประกาศศักดาว่าซุ้มนี้เจ๋งกว่าซุ้มนี้แน่กว่า
ก็คือว่าขัดผลประโยชน์ทางการเมืองพูดได้ง่ายคือพอซุ้มนี้อยู่กับสสคนนี้เฮ้ยมันก็ต้องแข่งกับอีกคนนะก็ซัดกันอย่างนี้เหรอพี่
ถูก ใช่
โอ้โห
ก็นี่ไงผมจะพูดแบบนี้เพราะปัญหาทุกอย่างมันเกิดจากการเมือง
ดุ
เกิดจากการ control ของการเมืองเกิดจากผลประโยชน์ของนักการเมืองเพราะว่า
เพราะตรงนี้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่
ใช่ทีนี้มันก็เรื่องแต่ละซุ้มมันก็เริ่มแตก
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นก้อนเดียว
ครับ
มันก็มีบางยุคที่เป็นก้อนเดียวกันเพราะว่าสสเป็นพรรคเดียวกัน
ครับ
ก็ลูกน้องชุดเดียวกันลูกน้องก็จะถึงกันเวลาลูกพี่ไปลูกน้องก็จะไปด้วย พี่อยู่อำเภอหนึ่ง
ครับ
สสเพชรบุรีสมัยก่อนมันไม่แบ่งเขตมันก็เป็น3คน
ครับ
ก็3คนก็อยู่พรรคเดียวกันก็ไปพรรคเดียวกันก็ไปนั่งลูกน้องก็ห้อมล้อมมันก็ต้องรู้จักกัน
ครับ
มันก็ต้องมองหน้ามองตากันอ๋อโอเคมึงมาลูกพี่ลูกพี่
ครับ
ก็ทักกัน
ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่ง ไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง
อันนี้อีกพักหนึ่ง
อันนี้อยู่พรรคหนึ่ง
ครับ
มันไม่ได้แล้วสิเพราะเขตอำนาจไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็แปะเจี๊ยะใต้ดิน
ครับ ครับ
ระบบเถื่อนๆที่มันมีอยู่เนี่ย
ผ่านมึงไม่ผ่านกูได้ไง
ใช่จะเก็บเหรอ ผมคุมอยู่ก่อนนะ พี่หนุ่มจะเอาใช่ไหมพี่หนุ่มจะเอาก็
ตอนนี้ผม เป็นสส เอ้า
ก็นี่แหละก็ต้องเก็บกันไง ก็ต้องเก็บกัน
นี่ไงขัดแล้วไง
ใช่
ขัดแล้วไง
ของเถื่อนก็เกิดจากสสเป็นที่เป็นสสอยู่
ครับ
แต่ถ้าแบรนด์เนมตกสสตอบตกคุณจะไปคุมไม่ได้ คนที่เคลียร์ก็ต้องเคลียร์ผ่านสสระดับสส
ครับ
สมัยก่อนถึงมีการยิงกันแต่ละค่าย ยิงกันแต่ละค่าย
ครับ
อาจจะปล้นกันอะไรเงี้ย
ครับ
คือปล้นเนี่ยไม่ได้ปล้นแบบว่าจนปล้น แต่ปล้นเพื่อพลาง
ปล้นเพื่อพรางหมายความว่า
ใช่ ก็มีเข้าหัวอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าพอจะยิงเนี่ยไม่รู้จะยิงยังไงใช้วิธีไหนยิงแล้วให้จับไปได้ก็ยิงด้วยปล้นด้วย
อืม ครับ เข้าใจแล้ว
ข้อหามันก็จะเป็นว่ามีปล้นแต่ไม่ได้ไปพี่หนุ่มมีปัญหากับผมอย่างเงี้ยแต่พี่หนุ่มไม่กล้ายิง
อืม ครับ ครับ
ใช้คนอื่นยิงผมเนี่ยแต่ว่ามันยิงยังไงล่ะ
ครับ ครับ
ไม่ให้ถึงพี่หนุ่มอย่างเงี้ย
ครับ
พี่หนุ่มก็ยิงเสร็จแล้วมึงต้องปล้นนะ
อืม
มีทองอยู่นะมีเงินอยู่นะมีอะไรพัดก็ยิงแล้วปล้น
ตัวเขาใช่ไหม
ใช่ปล้นในบ้านนั่นแหละ
อ่า
กระชากสร้อยมั่ง
เออ
มีทองมั่งมีพระในคอมั่งแต่ว่าพอสืบสวนมาปั๊บคดีสมัยก่อนเนี่ย
ผมต้องการทรัพย์เขาผมจะเอาทอง
ใช่
ไม่ได้ตั้งใจ
มันก็ไม่ไปถึงพี่หนุ่ม
เข้าใจแล้วโอ้โหนี่แผนลึกนะเนี่ยนี่
ประมาณนั้น มันประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เราเห็นทุกอย่างเวลายิงแต่ละค่ายก็จะประกาศตัวตนขึ้นมาว่าเฮ้ย ต่อเต่าไปนะพอต่อเต่าไปปั๊บก็จะมีเด็กติดไป2คนต่อเต่าก็จะสั่งเด็ก2คนนี้ไป
ครับ
มือใหม่แต่ว่า ชัวร์จำหน้าไม่ได้ไม่รู้จัก
ครับ
แต่ถ้าต่อเต่าไปเขารู้จักหน้าไง
คน รู้จัก
คนรู้จักแล้วก็ปั้นเด็กขึ้นมาเรื่อยๆต่างคนก็ต้องตั้งปั้นเด็กเพื่อจะสร้างซุ้มตัวเองให้แข็ง
ครับ
พอปั้นซุ้มตัวเองแข็ง ต่อเต่าต่อไปก็จะเป็นสจแล้ว
เฮ้ย ขึ้นไปถึงนั่นเลยเหรอ
ก็ไต่สิทีนี้ลูกพี่ก็บอกว่าเฮ้ย
อ๋อ
ถึงคิวมึงแล้วมึงต้องเป็น
อ๋อเป็นอย่างนี้ลำดับอาวุโส
ใช่ ใช่เป็นตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันจนถึงมาที่ก็ไล่จากแบบนี้มา
ครับ ครับครับ
เพราะนั้นเขตนี้เป็นของสจคนนี้สจคนนี้เป็นลูกน้องของสสนี้
อืม
นึกออกแล้วใช่ไหม
โยงใย
โยงใยไปถึง
โยงใยเป็นเครือข่าย
ใช่ เครือข่ายคุณผ่านด่านนี้มาอันนี้ไฟเขียวขึ้นเลยตรงนี้ผ่านนี้คิวนี้ขึ้นประจวบขึ้นเพชรบุรี
ครับ ครับ
มันถึงตอนหลังเอาอันนี้สะกิดนิดหนึ่งว่า
ครับ
มันถึงมีการหักหลังกันว่า กูทุ่มเทให้มึงขนาดนี้กูช่วยมึงขนาดนี้กูปราบฝ่ายตรงข้ามมึงขนาดนี้แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยกูเดือดร้อนมามึงไม่ช่วยกูเนี่ยมันถึงมีการยิงกันเองไง
เข้าใจแล้วที่เพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์เลยนะฝากตัวรับใช้นายคือกูแลกชีวิต
ใช่ ใช่ ใช่
ให้นายอ่ะแต่พอถึงเวลากูมีปัญหา นายไม่เอาเลยนายทิ้งเลย
เอาง่ายๆอ่ะ ปลาจีนใหม่ๆนี่แหละ
เอออย่างนั้น
เคสเดียวกันเลย ทำทุกอย่างให้นายแล้ว แต่พอถึงเวลาผมแล้วบ้างอ่ะ
ครับ
ทำไมไม่ปล่อยอ่ะ
โอ้ใช่เลยนะสจเนี่ยนะ <laughs> ใช่เลยนะเรื่องนี้
ทำไมไม่ปล่อยอ่ะ
โดยเรื่องราวเป็นอย่างนี้เลยนะ
ถูกไหม
ไม่ปล่อยแล้ว
ทำไมไม่ปล่อยให้ผมบ้างอ่ะ
บ้านใหญ่ยัง
คืออยู่ตรงนั้นแล้วพอแล้วแหละคือเอาไว้คอยกำกับคอยเอาใบบุญไปแผ่บารมี
ครับ ครับ
มันดีกว่าไหม
ครับ
เดินขึ้นบันไดชั้น2ยังไม่ค่อยจะไหวแล้วอ่ะ เฮ้ยยังจะเอาอยู่เลย ผมอะทำมาขนาดนี้แล้วผมคืออายุผมมันสุดสูงสุดมันจะเหลือต่ำลงแล้วอะทำไมไม่ผมขึ้นบ้าง
ครับ
ออกที่ดินออกโฉนดอะเคยสจคนนี้มันเคยได้ไหมล่ะ
โอ้
ไม่มีชื่อเขาแต่แปลงหนึ่ง แต่ตัวเองก็ทำให้ลูกพี่ไปเคลียร์ทุ่งด้านไปหาช่างหลงวัดมาออกในเขาใหญ่ออกกี่แปลงล่ะก็มากันที่ผมเนี่ย
สุดท้ายก็มาเกี่ยวพันกับชีวิตพี่ด้วยถูกไหม
ผม ก็เป็นคนจับไง ผมก็ไปจับ2แปลง3แปลง4แปลง5แปลง6แปลง7แปลง
ครับ
อันนี้นี่คือเหตุการณ์ของวงการนักเลงวงการมือปืน
แบบนั้น
วงการทดแทนมือ ชัดเจน
เน
ผมยกตัวอย่างปราจีนบุรีให้
โอ้โหชัดเจนเลยอันนี้ชัดเจนเพราะเราก็พวกเราทุกคนดูข่าวนะ
ฟัง ก็ถึงบอกว่าสะท้อนให้มุมให้มองเห็นนะ
ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยเรื่องแบบนี้
ฮะ
มันมีทั่วไปเลย
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ของหมู่บ้านแล้วไอ้นี่หักหลังอันนี้นี่จ้างยิงฆ่ากันยิงแทงกันแล้วก็ง่ายงานกฐินเนี่ยก็จะมีการยิงกันการลอบสังหารกันการลอบยิงกันมันมีทุกครั้ง
วัยรุ่น ไม่ใช่ไปมีเรื่องแบบจีบสาวเจอกันทะเลาะกันยิงกันไม่ใช่
โอ้ยอันนั้นเด็กๆเด็ก
<laughs> อันนี้คือขัดผลประโยชน์กันแล้วมาจ้องหาตัวกันในงานวัดเพราะมึงต้องออกจากที่ซ่อนมาแล้วพอมาเจอปั๊บซัดมันกลางงาน
ๆใช่ ใช่ ใช่ ไปก็เดินสวนกันแทรกกันคนเยอะๆ
โอ้โห
ก็โป๊ะเลยอย่างเงี้ยมันมีประจำ
ครับ
มันก็เป็นเหมือนพฤติกรรมที่เรา
เห็นกันจนชินตา
ใช่
แล้วพี่อยู่ตรงไหนตอนนั้น
ผมอยู่วงนอกไกลมากไกลเลยแหละเรา
เป็นเด็กวัยรุ่นเพชรบุรีคนหนึ่งที่แบบมองเห็นในวงการเขาอย่างนี้กันแต่เราก็มองเห็นเราก็ศึกษาไม่ได้ไปยุ่ง
ไม่ได้ไปอยู่ ไม่ได้ไปยุ่งไม่ใช่ไม่ได้ไปยุ่งแต่วงการนี้ไม่ใช่แบบว่า จะเข้าไปง่ายๆไง มันอย่างนี้ เหมือนเด็กสมัยใหม่
ครับ
ที่จะต้อง ทำแบรนด์ตัวเองขึ้นมา
เด็กสมัยใหม่ที่ต้องทำแบรนด์ตัวเอง
ทำแบรนด์เพื่อให้คนรู้จักอย่างเช่นแบบไอ้ที่สักเยอะๆแล้วมา ตัวเองติดคุกมาแล้วอะไรเงี้ย
สร้างตัวตน
สร้างตัวตนขึ้นมาให้ได้ประมาณนั้น
ต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้เป็นที่ประจักษ์
ใช
อะไรอย่างนี้
่จัดคนนี้จัดคนนั้นแล้วก็เรื่องนี้ผมเองเรื่องนั้นผมเองอะไรประมาณนั้น
ไอ้หนุ่มเว้ยไอ้หนุ่มท่ายางแม่งเจ๋ง
นะ
ไอ้ตัวนี้แม่งอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีชื่อเสียง
ว้าใช่ ใช่
แบบนี้แบบนี้
<coughs> ก็ในวงการ
ครับ
นักเลงวงการมือปืนซึ่งมือปืนก็ต้องมีผลงานเอางี้ละกันเฮ้ย
ครับ สร้างชื่อ
ใช่ไอ้นี่เว้ยโอ้โห แบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เห็นนะ
เห็น
เราก็เห็นพี่ทั้งพี่ลุงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
โอ้โห เขากล้าขนาดนี้เลยเว้ยเขา
อ๋อ
แบบคือมันต้องเป็นมือจริงๆ
ครับ
ใจแม่งต้องเป๊ะจริงๆ
โอ้โห
ต้องได้ใจลูกพี่
ครับแต่ว่าแน่นอนว่า จากการที่เราเห็นน่ะถ้าคนเราเนี่ยอยู่ในสังคมที่แบบ มีคละเคล้ากันไปนะถ้าเราเลือกในทางเกเรเนี่ยโอ้โหไปลึกเลยนะ
ไปเลยไปเลย
พี่นี่ไปลึกเลยนะแต่ถ้าเราเลือกมาทางดีอ่ะมันก็ดีลึกเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเดาถูกว่าชีวิตครอบครัวหรือว่าที่ผ่านมาของพี่เนี่ยคือเรารักดี
ไป ใช่
เรามีสติเตือนตัวเองตลอด
โอ้ยไปเยอะคือที่ผมบอกผมไปมาแล้วบางครั้งเนี่ย
<laughs> ออกไปมาแล้ว เอาสักเรื่องหนึ่งพี่ไปทำอะไรบ้างที่ว่าไปทำมาแล้วเนี่ยมันผ่านมาแล้วล่ะมันเป็นวัยเด็กวันนั้นเรายังไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะสมมุตินะแล้วเราเอาพอไปทำมันก็เกิดการเรียนรู้พอเกิดการเรียนรู้แล้วเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เว้ยชีวิตเรามันจะไปทางนี้ละเรากลับมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วงเรียนตอนนั้นประมาณสักอยู่ที่ม.1 ม.1
ครับ
ม.2 ก็อายุเท่าไหร่เอง14 15สมัยนั้นนะมันก็
ครับ
คือ14 15 ปีเนี่ยก็ถือว่ากำลังกระทงแหละ
โอ้โห
เพชรบุรีเขาเรียกว่ากระทง
สุดสุด
กระทงก็คือกำลังเป็นแบบวัยรุ่นกำลังเฟี้ยวกำลังแบบแหมเหมือนไก่กระทงอะไรประมาณนั้น
เฟี้ยว เฟี้ยว อืม อ่า
ไอ้ต่อยกันชกกันตีกันอะไรกันเนี่ยมันเป็นปกติ
ครับ
แบบเขายิงกันแล้วเราวิ่งหลบอยู่ในฝูงอยู่เนี่ยอันนี้ปกติมันมีอยู่แล้ว
ครับ
ก็อยู่ในความดูแลเนี่ยพ่อแม่ไม่เคยอะไรเพราะว่าเราเนี่ยก็ไปอยู่กับวัดมั่งอยู่กับคนนู้นมั่งคนนี้มั่งก็ถือว่า
ครับ
ตอนนั้นสถานะความเป็นอยู่มันไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไปอาศัยคนนู้นคนนี้ก็จนแบบ เราไปเชื่อกับคนอื่น
ครับ
ถึงบอกว่าพ่อแม่มีลูกเยอะเราแต่ก็ต้อง
ทุกคนก็ต้องดิ้นรน
ยังอยู่ในบ้านอยู่แต่ว่าก็เวลาเที่ยวเวลาเกเรอะไรเงี้ยก็ไปอยู่กับคนอื่น
ครับ ครับ
คือ ชีวิตก็
คลุกคลี
โอ้โหแบบ ทุกอย่างที่แบบเขาสนุกกันเขากินเหล้ากัน
ครับ ครับ
แล้วชอบนั่งอยู่ในวงเหล้ากับรุ่นเก่าๆ
ครับ
แล้วบอกคนกินเหล้าเนี่ยมีศิลปะโอ้ร้องเพลงมีบทกลอนมีเรื่องเล่านิทาน โอ้โหเป็นนั่งชอบแบบ คือมันสนุกอะอะไรอย่างเงี้ย
บันเทิงบันเทิงเป็นความบันเทิงของเรา
โอ้โห แต่กินไม่เป็น
อ่ะ
แต่กินก็เข้านะกินทุกวันพยายามกินผสมแบบผสมโค้กผสมหวานๆน่ะ
ฮะ
โอ้โหแบบต้องเจ๋งไง
เออ
สมัยนั้นต้องกินเหล้าต้อง
กินแค่เอาภาพลักษณ์ไม่ได้เน้นกิน
บุหรี่เนี่ยต้องถือไว้ เหมือนคางคกอ่ะ
<laughs>
แม่ดูดพ่นดูดพ่นน่ะแบบดูดไม่เป็นน่ะแต่ว่ามันต้องมีไง
ครับ
แว่นเลแบนอันหนึ่ง
อ่า
สวมเลแบน
เท่ๆ
ประมาณนั้นแต่ไม่ใช่มีไม่ใจชัดว่ามีจะกินนะไม่มีจะแดกไม่มีแล้ว
ครับ
แต่ก็แบบ
<laughs>
พยายามแต่ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่รับจ้างทำงานทุกอย่าง
เหรอพี่เป็นคนขยัน
ใช่
ทำอะไรพี่ตอนวัยรุ่น
ทุกอย่างสมัยนั้นน่ะเป็นจับกลางเป็นร้านซ่อมรถไปรับจ้างเขาวัน5 บาท7 บาท10 บาทพอเสาร์อาทิตย์ก็เข้าป่าไปหาปลาหาอะไรเงี้ยพอหาปลาได้แล้วนะก็ชั่งปลาขาย
ครับ ครับ
ทำทุกอย่างพูดง่ายว่าทุกอย่างที่อะไรที่ทำแล้วมีตังค์ได้ผมทำหมดชีวิตไม่ได้หยุด
ครับ อืม
เย็นมาก็มาอยู่กับซุ้ม
ครับ
มาอยู่กับพี่ๆเขา
อ๋อ
มาเด็กเสิร์ฟมากินอยู่กับเขาไง
ครับ
ก็ถึงบอกว่า เป็นคนที่นอนน้อยที่สุด คือเฮ้ยหนุ่มมันกำลัง กินเหล้าอยู่วงนู้นเว้ย ต้องไปไงวันเพื่อนอยู่เลยต้องไปไงคือเขาคุยกันอยู่สนุกสนานกันอยู่
ลูก พี่นั่งอยู่แล้วเรา
ไม่ยอมนอน
ไม่นอน
พอเข้าบ้านเสร็จปั๊บเตี๋ยกับแม่หลับปั๊บแอบ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ก็มีเหตุการณ์
ครับ
ในเหตุการณ์ก็คือ รุ่นพี่เก่าๆคนนี้ชื่อ พี่ฤทธิ์เขาก็นั่งคุยกันอยู่แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการขโมยไข่เป็ดอะไรประมาณนั้นก็ ครูคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยไปลักอีกแล้วเขาบอกกันเนี่ยลักบ่อย จังหวะที่เขาคุยกันอยู่เนี่ยเราเป็นเด็กที่คอยเสิร์ฟน้ำแข็งคอยซื้อเหล้าคอยซื้อโซดาวิ่งมอเตอร์ไซค์สองคนกับเพื่อนที่ซื้อโซดาเพื่อนผมชื่อเอกก็เรียนด้วยกันคู่กันนี่แหละ buddy กัน ขณะที่ก็คุยกันอยู่เนี่ย ผมก็อยู่สองคนก็อยู่ในวงที่แกเล่านะพี่ฤทธิ์ชัก โยนปืนตึ้งมาเลยเอ้า มึงไปเลยใคร มึงไปยิงเลย โยนปืนไปใส่บนโต๊ะ
คนที่ไปลักเป็ดอ่ะกำลังมาใช่ไหม
กำลังลักอยู่
กำลังลักอยู่ใช่ไหม
ครูก็มาพอดีครูเขาเลี้ยงเป็ด เขาก็เลยบอก
บอกว่าไอ้นี่จะมาลักเป็ด
กำลังลักอยู่เนี่ย
กำลังลักอยู่แล้ว
มาลักตลอดเลย
เอ้าแล้วเขากำลังลักอยู่แล้วรู้อยู่ว่าเขากำลังลักทำไมไม่ บอกคนไป จับไปช่วยหรือว่าแจ้งตำรวจแล้วพี่
ก็นี่แหละคือคนน่ะมันคือคนที่ไม่อยากยุ่งอะไรแล้วก็ไม่อยากจะแบบต่อกรอะไร ก็มาบอกลูกพี่ไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
เพื่อให้ไปกำลาบ ว่าไอเนี่ยมันเป็นคนของใครเป็นอย่างเงี้ยคนนี้อีกแล้วมาอย่างเงี้ย
ครับครับครับเข้าใจแล้ว
พอแกมาฟ้องปั๊บพี่ฤทธิ์แกก็
ควักปืนเลย
ฝากปืนวางบนโต๊ะเลยโยนบนโต๊ะเลยว่าเฮ้ย จัดการดีไป มายิงเลยสองคน
ใช้ใครอ่ะ
ก็ใครล่ะสองคน
ใช้พี่กับพี่เอกกำลังจะไปซื้อโซดา
กำลังกระทง
โอ้ยวัดใจเลยลูกพี่วัด
ว่าใจเลย
ถ้ามึงแน่ เดี๋ยวต้องขึ้นชั้นแล้ว
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้น ประมาณนั้นแต่ว่าเล่าได้ก็เล่าเล่าไม่ได้ก็เลี่ยงเอา
ก็โดนปั๊บแล้วก็มีหลายคนที่อยู่นะแต่แกก็เอ้าเฮ้ย
ฮะ
มึงไปเลย
อีเอก ไปดิ
ไปประมาณนั้น สองคนก็เดินมาเพื่อนผมฟ้าปุ๊บเลย
ครับ พี่เอก
พี่เอกฟ้าก่อน
ปั๊บเลย
ปั๊บบอกเอ้ยกูเอง ก็ยังเถียงกันอยู่สองคนยังอยากจะโชว์มือ ยังอยากจะโชว์แต่ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น
อ๋อเฮ้ย กูเอง
ใช่
มึงไม่ต้องเดี๋ยวกูเองประมาณนั้น
ใช่ อันนั้นก็ยึกยักยึกยักกันอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็เพื่อน
ครับพี่เอก
พี่เอกจังหวะที่ไปเนี่ยมันเผอิญก็ไปเจอแกพอดี
ไปเจอเขากำลังรักจริงๆ
คือที่คุยกันอยู่เนี่ยแกมาเนี่ยแกเจอตั้งนานแล้ว
ครับ
แล้วจังหวะที่แกมาคุยเนี่ยมันก็เป็นเกือบครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมง
ครับครับ
มันควรจะรักแล้วก็ไปแล้วไง
ครับ ไม่ไปยังรักอยู่
คือมันเป็นที่แบบถนนแล้วก็เป็นไหลทางสโลปลงชันๆแล้วก็ไปถึงก็
ครับ ครับ ครับ
ขอบ ถ้านึกถนนก็เป็นถนนแล้วก็หลุมยืม
ครับ
รู้จักหลุมยืมนะหลุมยืมก็คือดินที่ถูกขุดขึ้นมา
อ๋อ
มาถมถนน
ครับ
เขาเรียกหลุมยืม
อ่า
หลุมยืมก็คือแหล่งน้ำที่เขาขุดแต่ใช้คนขุด
โอเค อ่า ครับ
มันก็เป็นแบบเว้าๆเข้าไปแล้วก็เป็นหลุมน้ำแล้วก็มีถนนทางแล้วก็ปีกคอกเป็ด
ครับ ครับ
พอมันปรับสายตากับฝ่ามือได้ปั๊บเนี่ยมันก็เห็น คนตะคุ่มตะคุ่มขึ้นมา
พี่เอก
เรียกดิ
เนี่ย
ก็เรียกชื่อคนนี้
รู้ด้วยเป็นใคร
รู้ดิเขารู้ไงเขาบอกตั้งแต่นั้นแล้ว
เออรู้ใช่ไหม เออเออเออ
พอมันก็มองรู้อ่ะก็รู้ก็เคยเห็นก็รู้
อืมเคยรู้จักกัน
พอเรียกปั๊บเขาก็ อะไรประมาณนั้นพอทักชื่อก็ มันก็ใส่เลยโป๊ะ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 สามที
พี่เอกก็ใส่เลยปัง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 
ถลายลงไปกับพื้นเลยแค่นั้นแหละมันก็เริ่มสั่นสตาร์ทเครื่องแล้วก็
บิดเลย
บิดเลยไปแบบขับไปจอดอันนี้ไม่ใช่ผมนะหมายถึงว่าพอสั่งปั๊บเนี่ยต้องไปต้องตายวันนั้น
โอ้โหทุกอย่างก็สงบเงียบ
สงบเงียบ
ไม่มีใครจะมาฟ้องร้องอะไรเพราะว่าเขาก็เข้าไปขโมยแล้วก็
น่าใช่ คือสมัยนั้นน่ะมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
มันเป็นเรื่องแบบ คือตำรวจก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะว่าคดีพวกนี้
ครับ ครับ
มันเกิดเป็น
เกิดทุกวัน
จะเอาตรงไหนก็แล้วแต่มันเสียงปืนมันดังทุกคืนเอางี้แล้วกัน
อืมครับครับ
เสียงปืนดังทุกคืน
ครับครับครับ
แล้วก็ไอ้นี่ใครยิงวะไอ้นี่เว้ยในวงนี้ก็จะคุยกันเรื่องแบบนี้ละ
ไอ้ ไอ้นั่นไอ้เอก
ใช
ฝีมือไอ้เอก
่เอกนี่นะไอ้คิวนี้ไอ้นี่นะเฮ้ย
สร้างชื่อ
ใช่ไอ้นี่เว้ย
เดี๋ยวต้องขึ้นชั้นแล้ว
ไม่ได้ยิงเองเลยนะ
ครับ
ไม่ได้ทำเองด้วยซ้ำ
ฮะ
ก็เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ถูกเลยเป็นเรื่องที่ผิดมากๆแต่
ครับ ไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่าเป็นแบบอย่าง
ใช่ แต่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็ต้องท้าไปเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่สีชมพูเป็นยังไง
ครับ
อันนั้นคือเป็นครั้งแรกที่มันทำให้เราฮึกเหิมไหม
ครับ ครับ
มันทำให้เราแบบ
เฮ้ย
หยามใจ
เออเฮ้ยย่ามใจนะ
ประมาณนั้น
อันนี้ก็คือเป็นบอกน้องๆแล้วก็ FC ทุกคนว่าเป็นอุทาหรณ์นะ
ใช่
จริงๆแต่ว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันมาเส้นนี้มันไม่โอเคนี่หว่าหรือไงพี่
โอ้
หรือว่าไปอีกพักหนึ่ง
มันไม่ใช่เลยก็ไปพักนึงแหละทีนี้มันถึงบอกไงพอมันก้าวแรกมันง่าย
เหรอ อืมอืมอืม
มันเริ่มความกลัวมันเริ่มไม่กลัวแล้วมันเริ่มไม่กลัวมันก็ไป
ครับ ครับครับ
จนเราก็เดินผ่าน ยุทธจักรอย่างนี้มาเลย
ครับ อ่า
เขาถึงบอกว่าไอ้ที่เขาเรียกว่าซุ้มมือปืนนะเราถึงรู้จักคนพวกนี้เราก็เห็นตรงนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็มีกลุ่มเพื่อนแก๊งถามว่าเราซึมซับเรื่องผิดชอบชั่วดีมาไหมมันก็มีทั้งผิดทั้งถูก
ครับ
มาด้วยกันแต่ถามว่าวันนั้นกับวันนี้ความคิดมันต่างกัน
ครับ
วันนั้นใครให้ทำอะไรหรือว่าอยากจะโตอะไรหรืออยากจะเรียนรู้อะไรจากใครหรือว่าอยากจะเป็นแบบเขาอะไรเงี้ย มันไม่มีความคิดสติอะไรแบบมาจะว่าโอ้ทำไมไปคิดอย่างนั้นไปทำอย่างนั้น ผมเลยบอกว่า ฟังมาแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันมีผิดชอบชั่วดีแต่สำนึกในการกระทำแต่ละอย่างเนี่ย
ครับ
มันต้องมี กฎกติกาแล้วก็กฎของตัวเอง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ